ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
แก้ปัญหาของคุณอุ๊งอิ๊งคือต้องลาออกครับ
ครับ
เพราะถ้าปล่อยต่อไปเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะมีอีกหลายคลิปนะ
อืมอืมอืม
ผม ในฐานะที่ทำข่าวชายแดนทำข่าวสงครามทั้งในกัมพูชาในลาวในอะไรต่างๆมาเนี่ย
อืม อืม
ผมเชื่อว่าทางฝั่งกัมพูชาอาจจะมี หลักฐานบางประการอีกเยอะมากมาย
อ่าอ่า
ที่เก็บไว้
ครับ
คราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับ
สมเด็จฮุนเซนเวลานั่งคุยคุณทักษิณผมเป็นคนชอบนั่งฟัง นะครับพูดเวลาถึงเวลาต้องพูดเท่านั้น หนึ่งคือการข่าวในประเทศไทยเนี่ยสมเด็จฮุนเซนดีมาก ดีชนิดที่นะครับผมกับคุณทักษิณยังเหลือหลาและคนอื่นๆที่นั่งด้วยเนี่ย รวมกระทั่งการวิเคราะห์สถานการณ์เนี่ย แม่นยำกว่าคุณทักษิณเนี่ยผลลัพธ์ต่อมาเนี่ยคุณทักษิณถูกทักษิณ สมเด็จฮุนเซนถูกทัก90ขนาดนั้นเลยเอา นั่นขนาดพ่อเนี่ยครับตัวเรื่องการเมืองนี่สู้กันไม่ได้เลย พอมาถึงลูกเนี่ยนะครับคนละ
ฮือหนักฮุนเซนเปิดทองใครฝากไว้ 27,700 ล้าน อดีตคนคุกคีวงการข่าวชี้ คลิปเสียงแค่ออเดิร์ฟอดีตคนสนิททักษิณขยี้ซ้ำตระกูลฮุนถือไพ่เหนือตระกูลชินวัตรล่าสุดวันนี้ค่ะ 21 มิถุนายน 2568 มีความเคลื่อนไหวทางฝั่งกัมพูชาออกมาตอบโต้ไทยอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เมื่อวานนี้ 20 มิถุนายนฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาได้มีการออกมาท้าทายประเทศไทยว่าประเทศไทยเล่นเกมข่มขู่พ่ายแพ้ตัวเองกัมพูชาไม่ตายเพราะไทยตัดน้ำมันโดยสื่อกัมพูชา Fresh News ได้มีการรายงานฮุนเซนได้มีการเขียนบนโซเชียลมีเดียว่าเกมอันตรายที่อาจจะนำไปสู่การทำลายตนเองวันนี้พรรคฝ่ายค้านของไทยได้มีการเสนอให้รัฐบาลไทยหยุดขายน้ำมันให้กัมพูชาเพื่อกดดันให้กัมพูชายอมจำนนพรรคฝ่ายค้านกัมพูชาจึงได้มีการออกมาตอบโต้ว่าเราจะไม่ล่มสลายเพียงเพราะไม่ได้นำเข้าน้ำมันจากไทยในทางตรงกันข้ามบริษัทปตท.ของไทยเองอาจต้องได้รับผลที่ตามมาคุณตั้งใจจะให้บริษัทปตท.ของไทยล่มสลายจริงหรือหากเป็นเช่นนั้นก็ดำเนินการตามแผนของคุณต่อไปและก็บอกว่ากัมพูชาได้มีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ขู่เราไว้ไม่ว่าจะเป็นตัดอินเทอร์เน็ตไฟฟ้าและแรงงานตอนนี้น้ำมันกำลังถูกนำมาเป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งในการต่อต้านเราพร้อมกับมีการพูดถึงประเด็นค่ะที่กัมพูชาประกาศว่าจะรับแรงงานกลับคืนมาและมีการโจมตีว่าธุรกิจหลายแห่งในประเทศไทยจะต้องปิดตัวลงเนื่องจากขาดแคลนแรงงานพร้อมกับมีการท้าทายประเทศไทยว่าหากคุณกล้าจริงๆก็จงไล่แรงงานชาวกัมพูชาออกไปทั้งหมดและมาดูกันว่าสิ่งนี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างไร ลองใช้วิธีการเดียวกันกับน้ำมันดูแต่คุณควรปรึกษากับบริษัทปตท.ของไทยก่อนเนื่องจากบริษัทอาจล้มละลายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปัจจุบันปตท.ดำเนินการสถานีบริการน้ำมันในกัมพูชาหรือบางทีพวกเขาอาจจะต้องมีการจัดหาน้ำมันจากประเทศอื่นเพื่อนำมาขายในกัมพูชาต่อไปและฮุนเซนยังมีการเสนอรัฐบาลกัมพูชาว่าข้าพเจ้าขอเสนอให้รัฐบาลพิจารณาอย่างจริงจังที่จะเปลี่ยนเส้นทางการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยเพื่อจะได้ไม่มีข้ออ้างที่จะมาข่มขู่ต่อไปนอกจากนี้หากสถานการณ์ชายแดนยังไม่คลี่คลายกัมพูชาควรระงับการนำเข้าสินค้ากระป๋องทุกประเภทจากประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่มชูกำลังปลากระป๋องและเนื้อกระป๋องทุกชนิดโดยให้เปลี่ยนสินค้าเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศหรือนำเข้าจากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยและก็มีการทิ้งท้ายในทำนองตัดขาดประเทศไทยว่าประชาชนชาวกัมพูชาต้องมองข้ามพรมแดนของเราและมองข้ามไปถึงปี 2030 อย่างไรก็ตามล่าสุดค่ะมีกระแสข่าวออกมาสะพัดหนาหูโดยผู้คนค่ะต่างมีการแชร์เรื่องราวนี้กันเป็นจำนวนมากว่าข่าวด่วนฮุนเซนเปิดใครวะเอาทองไปฝากฮุนเซนมีนาคม 11,000 ล้านเมษายน 16,700 ล้านซึ่งก็รวมกันเป็นทั้งหมดค่ะ 27,700 ล้านพร้อมกับมีการทิ้งท้ายมึงพลาดและโดยเรื่องนี้ค่ะยังไม่พบแหล่งที่มาอย่างชัดเจนแต่เรื่องนี้ก็ดันไปสอดคล้องกับที่ฮุนเซนค่ะเคยมีการออกมาบอกว่ามีรายชื่อนักการเมืองไทยอยู่ในมือที่มีการนำทรัพย์สินไปฝากไว้ที่ประเทศกัมพูชาจำนวนมากและคนไทยต่างก็ตั้งตารอเรื่องนี้เพราะอยากรู้ว่าเป็นใครคนไทยจะได้ตาสว่างกันเสียทีอีกทั้งล่าสุดค่ะนายเทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยาก็เพิ่งมีการออกมาโพสต์ Facebook เผยนัยยะสำคัญว่าฮุนเซนต่อรองล้างหนี้และคลิปลับ XXX ในบ่อนซึ่งก็ชี้ถึงความเกี่ยวพันด้านผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในกัมพูชาอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องของการเปิดโปงความลับที่ฮุนเซนกุมเอาไว้ดูท่าจะไม่จบง่ายๆนอกจากที่ล่าสุดค่ะมีการออกมาเปิดภาพห้องของนายทักษิณและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อครั้งมีการลี้ภัยไปอยู่ที่กัมพูชาพร้อมกับมีการแฉให้รู้ว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็รู้เรื่องนี้ดีแถมยังโดนโซเชียลไทยขยี้ซ้ำอวดร่ำรวยกินหรูบ้านหลังโตแต่ห้องของมิตรรักกับมีการใช้ผ้าปูที่นอนราคาถูกราคาหลักร้อยมารับรองนายทักษิณและยิ่งลักษณ์โดยเรื่องของการเปิดห้องนอนสองพี่น้องชินวัตรด้านบุคคลวงในการข่าวก็มีการออกมาชี้ว่าเรื่องนี้จิ๊บจิ๊บและเรื่องของการปล่อยคลิปเสียงที่คุยกับพาทองทานก็แค่ออเดิร์ฟแต่ฮุนเซนค่ะยังมีหลักฐานที่เก็บไว้อีกมากโดยนายสมชายแสวงการอดีตสวอีกคนหนึ่งค่ะที่ก่อคุกคลีอยู่ในวงการข่าวของประเทศเพื่อนบ้านมานานได้มีการออกมาพูดเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจเราไปฟังบางช่วงกันเลยค่ะ
เชื่อ ทำให้สถานการณ์เนี่ย
อืม
หนึ่งคือทำให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้ทราบว่าสิ่งที่กระทำนั้นมีความผิดร้ายแรงมากนะครับ
ครับ
สองเนี่ย หนทางแห่งการแก้ปัญหาของคุณอุ๊งอิ๊งคือต้องลาออกครับ
ครับ
เพราะถ้าปล่อยต่อไปเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะมีอีกหลายคลิปนะ
อืมอืมอืม
ผม ในฐานะที่ทำข่าว ชายแดนทำข่าวสงครามทั้งในกัมพูชาในลาวในอะไรต่างๆมาเนี่ย
อืม อืม
ผมเชื่อว่าทางฝั่งกัมพูชาอาจจะมี หลักฐานบางประการอีกเยอะมากมาย
อ่าอ่า
ที่เก็บไว้
ครับ
คราวนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่ออเดิร์ฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณอุ๊งอิ๊งยังเป็นผู้นำประเทศ
อ่า อืม
ในยามศึกสงครามในยามที่ประเทศอยู่ในความสุ่มเสี่ยง
อืม
ผมคิดว่า เกิดมีคลิปหรือมีหลักฐานวิดีโอ มีหลักฐานการไปเจรจาในทางที่ประเทศชาติเสียหาย
อืม
ประเทศส่งผลประเทศอธิปไตยของประเทศหนักขึ้นอีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากยังเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แล้วว่าให้ท่านดำเนินการโดยเร็วนะ
ครับ
ส่วนขั้นตอนอื่น ผมคิดว่าเช่นการไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญของสวปัจจุบัน
อ่าอ่าอ่า
เช่นการไปยื่นปปชของคุณแทนคุณ
อืมอืม
หรือการไปยื่นกกตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ดำเนินการไป
อืม
ส่วนของผม ก็หารือกันว่าเราจะดำเนินการต่อในชั้น วันที่ 25 ซึ่งเราจะไปตามเรื่องมาตรา 144 เนี่ยก็อาจจะไปยื่นเรื่องให้ปปชดำเนินการเรื่อง สอบความไม่สุจริตของนายก
อ๋อ
โดยจากข้อมูลก็ชี้ชัดว่าตอนนี้ตระกูลชินวัตรเป็นรองให้กับตระกูลฮุนอย่างมาก และเรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันจากนายจตุพรพรหมพันธ์อดีตคนสนิทนายทักษิณว่าฮุนเซนมีความเหนือกว่าตระกูลชินวัตรจริง โดยได้มีการพูดเอาไว้อย่างชัดเจนในรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราลองไปฟังและพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ
ผมในชีวิตนี้มีโอกาสคุยกับสมเด็จฮุนเซนหลายครั้งมากสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าการข่าวในประเทศไทยเนี่ยสมเด็จฮุนเซนดีมากรวมกระทั่งการวิเคราะห์สถานการณ์เนี่ย แม่นยำกว่าคุณทักษิณนั่นขนาดพ่อเนี่ยครับตัวเรื่องการเมืองนี่สู้กันไม่ได้เลยพอมาถึงลูกเนี่ยนะครับคนละเบอร์
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ